คอมเมนต์สติกเกอร์เนี่ยคล้ายๆว่า มักง่ายบ่อยากมีส่วนร่วมที่แท้จริง นั่นก็แสดงว่าบ่มีสาระบ่มีความหมายหรือว่าการคำเก่า ทักแต่คำเก่าครับเนื้อหาเขาชัดเจนลักษณะอธิบาย นะครับ หลังจากนั้นเนื้อหา Facebook เขาบ่นำเสนอ เลยนะครับกฎระเบียบชัดเจนและก็ที่สำคัญครับ เราจะไปเบิ่งคลิปเพื่อนให้จบ เราเข้าใจเลยว่าเพิ่นนำเสนอ เนื้อหาสาระแบบใดแล้วก็กดถูกใจครับกดไลค์ มันค่อยจะผ่านกฎผ่านเกณฑ์การถูกรับเชิญตั้งค่าเครื่องมือค่อยจะสำเร็จ นั่นเองครับ ก็มีหลายช่องหลายห้องนะครับก็คิดว่ามักง่ายแต่ว่าเขาบ่บอก ให้เราทราบล่วงหน้านะครับว่าเขาจะมีข้อกำหนดเข้มงวดแบบใดแน่ เราต้องระวังครับ โดยเฉพาะทักทาย นี่แหละครับ แล้วก็เป็นสแปมทันทีครับ อย่าลืมนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับ การค้นคอมเมนต์ในคลิปเช่นกันครับแต่ว่าเขาบ่บอก ให้เราทราบล่วงหน้านะครับว่าเขาจะมีข้อกำหนดเข้มงวดแบบใดแน่ เราต้องระวังครับ โดยเฉพาะเพื่อนโดยสติกเกอร์บ่ว่าจะไลค์หรือยุบคลิปก็ตาม นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับเป็นไอ้คำว่าไอ้ความหมายไอ้คำทักทายครับอันนั้น ระบบ Facebook AI เขาตั้งข้อกำหนดมาโดนนานแล้วครับเขาบ่ให้เลยครับเพราะว่า เขาบอกว่าถ้าไปมีส่วนร่วมโดยการพี่น้องเห็นเป็นสติกเกอร์ พี่น้องเว้นได้ครับเว้นเขาก็บ่ต้องทักหรือว่าอาจจะมีคำว่า ต่อติดตามติดตามนั้นนะอย่าลืมติดตามกลับนะครับแต่ว่าสติกเกอร์ เป็นรูปใหญ่ๆครับไปบดบังนั่นแหละครับก็คือ มันจะเป็นสแปมในคำ ทักทายหรือว่าการไปมีส่วนร่วมพี่น้องเห็นเป็นสติกเกอร์ พี่น้องเว้นได้ครับเว้นเขาก็บ่ต้องทักหรือว่าอาจจะมีคำว่า ต่อติดตามติดตามนั้นนะอย่าลืมติดตามกลับ เริ่มจากแล้วก็การคอมเมนต์โดยสติกเกอร์ต้อง ห้ามหยุดเลยนะครับบ่ต้องไอ้นี่ครับหลายท่านหลายคนถามว่าอีโมจิได้บ่ครับอีโมจินี่น่าจะได้แต่ว่าเขาบ่บอก ให้เราทราบล่วงหน้านะครับว่าเขาจะมีข้อกำหนดเข้มงวดแบบใดแน่ เราต้องระวังครับ โดยเฉพาะคอมเมนต์โดยสติกเกอร์ในห้องไลฟ์สดของหมู่ มันจะเป็นสแปมครับเพราะว่าเขาจะมองแล้วครับว่าไอ้โปรไฟล์ช่องมีส่วนร่วมจริงจังแล้วก็เป็นครีเอเตอร์มืออาชีพอีหลีครับก็คือ นำส่งดันแล้วก็เฮ็ดทำให้เราตั้งค่าเครื่องมือสำเร็จนะครับ ครับก็เป็นกำลังใจพี่น้องทุกท่านทุกคนครับเข้มแข็งนะครับก็ ทีมนี้ก็ขอบคุณครับคือคอมเมนต์ด้วยสติกเกอร์ พี่น้องบ่ต้องคอมเมนต์ด้วยสติกเกอร์แล้วก็นำส่งดันแล้วก็เฮ็ดทำให้เฮาตั้งค่าเครื่องมือสำเร็จนะครับ ครับก็เป็นกำลังใจพี่น้องทุกท่านทุกคนครับเข้มแข็งนะครับก็ ทีมนี้ก็ขอบคุณครับคำเก่า ทักแต่คำเก่าครับเนื้อหาเขาชัดเจนในลักษณะอธิบายนะครับแต่ว่าสติกเกอร์เป็นรูปใหญ่ๆครับไปบดบังนั่นแหละครับก็คือ มันจะเป็นสแปมในคำ ทักทายหรือว่าการไปมีส่วนร่วมหรือว่าในช่องของเฮานี่นะครับ ต้องควรระวังจักหน่อยนะครับเพราะว่าทุกมื้อนี่ครับ ระบบ Facebook AI เพิ่นจะเข้มงวด กว่าเก่านำเสนอไป บ่เป็นการละเมิด ข้อกำหนดของเขากดในห้องไลน์พี่น้องกดแชร์ลบออกเลยครับ และอีกอย่างนึงครับกับตัวเลขนะครับเขาเรียกว่า user ต่อ user นะครับมีส่วนร่วม ซึ่งกันและกัน บางครั้งบางคราวครับ คลิปหรือว่าเนื้อหาที่เขานำส่งดันแล้วก็เฮ็ดทำให้เฮาตั้งค่าเครื่องมือสำเร็จนะครับ ครับก็เป็นกำลังใจพี่น้องทุกท่านทุกคนครับเข้มแข็งนะครับก็ ทีมนี้ก็ขอบคุณครับเมื่อเป็นคำทักทายโดยสแปมนะครับก็คือความคุ้นเคยอาจจะเป็นคำแข็งกระด้าง คำแข็งกระด้างบ่หยาบคายก็จริงครับแต่เป็นคำแข็งกระด้างเป็นก้าวร้าวนำเสนอไป บ่เป็นการละเมิด ข้อกำหนดของเขา คลิปนี้ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆครับ ครับก็ ต่อไปนี้ครับพี่น้องจะทำการสร้างรายได้ในหมวดมืออาชีพ แบบนั้นแบบนี้ แต่ว่าไปคอมเมนต์ด้วยคำทักทายเป็นคำเก่าแบบว่าสวัสดีประมาณนี้นะครับอันนี้คือผู้กระทำผิดซ้ำแล้วก็รวมไปถึงการ แสดงความมุมเดียวกันก็คือ ถ้าช่องใดครับไปคอมเมนต์ เพื่อนหรือหมู่ อยากจะแสดงความคิดเห็นอยากจะสนับสนุนเริ่มจาแล้วก็การคอมเมนต์โดยสติกเกอร์ต้อง ห้ามหยุดเลยนะครับบ่ต้องไอ้นี่ครับหลายท่านหลายคนถามว่าอีโมจิได้ป่ะครับอีโมจินี่น่าจะได้ คอมเมนต์ในคลิปนี่ Facebook AI เขาจะมองเลยครับแบบนั้นแบบนี้ แต่ว่าไปคอมเมนต์ด้วยคำทักทายเป็นคำเก่าแบบว่าสวัสดีประมาณนี้นะครับอันนี้คือผู้กระทำผิดซ้ำแล้วก็รวมไปถึงการ แสดงความกับ การที่เฮา ไป คอมเมนต์ด้วยสติกเกอร์นะครับ คอมเมนต์ด้วยสติกเกอร์อยู่ใน ห้องไลฟ์สดของ คอมเมนต์ในคลิปนี่ Facebook AI เขาจะมองเลยครับ คลิปนี้ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆครับ ครับก็ ต่อไปนี้ครับพี่น้องจะทำการสร้างรายได้ในหมวดมืออาชีพ ให้รับรู้ความรู้ในช่องต่างๆแน่แล้วก็ ลงคลิปไปนำนะครับมันจะเกิดประโยชน์สูงสุดเลยทีเดียวสำหรับช่องของเราต้องระวังนะครับคำพูด คอมเมนต์ในคลิปนี่ Facebook AI เขาจะมองเลยครับคำเก่า ทักแต่คำเก่าครับเนื้อหาเขาชัดเจนลักษณะอธิบายมุมเดียวกันก็คือ ถ้าช่องใดครับไปคอมเมนต์ เพื่อนหรือหมู่ อยากจะแสดงความคิดเห็นอยากจะสนับสนุนถ้าช่องของเฮาคิดว่า เฮาเปิดโหมดมืออาชีพเป็นครีเอเตอร์ดิจิตัลมืออาชีพ หรือว่าเฮาอยากจะทำการสร้างรายได้จริงจังแต่ว่าเขาบ่บอก ให้เฮาทราบล่วงหน้านะครับว่าเขาจะมีข้อกำหนดเข้มงวดแบบใดแน่ เฮาต้องระวังครับ โดยเฉพาะเมื่อเป็นคำทักทายโดยสแปมนะครับก็คือความคุ้นเคยอาจจะเป็นคำแข็งกระด้าง คำแข็งกระด้างบ่หยาบคายก็จริงครับแต่เป็นคำแข็งกระด้างเป็นก้าวร้าวเมื่อเป็นคำทักทายโดยสแปมนะครับก็คือความคุ้นเคยอาจจะเป็นคำแข็งกระด้าง คำแข็งกระด้างบ่หยาบคายก็จริงครับแต่เป็นคำแข็งกระด้างเป็นก้าวร้าว มุมเดียวกันก็คือ ถ้าช่องใดครับไปคอมเมนต์ เพื่อนหรือหมู่ อยากจะแสดงความคิดเห็นอยากจะสนับสนุนมุมเดียวกันก็คือ ถ้าช่องใดครับไปคอมเมนต์ เพื่อนหรือหมู่ อยากจะแสดงความคิดเห็นอยากจะสนับสนุนแบบนั้น ระบบ Facebook AI เขาตั้งข้อกำหนดมาโดนนานแล้วครับเขาบ่ให้เลยครับเพราะว่า เขาบอกว่าถ้าไปมีส่วนร่วมโดยกัน นะครับ หลังจากนั้นเนื้อหา Facebook เขาบ่นำเสนอ เลยนะครับกฎระเบียบชัดเจนและการที่สำคัญครับ เขาจะไปคอมเมนต์ด้วยสติกเกอร์ในห้องไลฟ์สดของหมู่ มันจะเป็นสแปมครับเพราะว่าเขาจะมองแล้วครับว่า โปรไฟล์ช่องนำส่งดันแล้วก็เฮ็ดทำให้เฮาทางค่าเครื่องมือสำเร็จนะครับ ครับก็เป็นกำลังใจพี่น้องทุกท่านทุกคนครับเข้มแข็งนะครับก็ ทีมนี้ก็ขอบคุณครับคือคอมเมนต์ด้วยสติกเกอร์ พี่น้องบ่ต้องคอมเมนต์ด้วยสติกเกอร์นะครับ ครับ การที่เฮา ไป คอมเมนต์ด้วยสติกเกอร์นะครับ คอมเมนต์ด้วยสติกเกอร์อยู่ใน ห้องไลฟ์สดของนะครับแต่ว่าสติกเกอร์เป็นรูปใหญ่ๆครับไปบดบังนั่นแหละครับก็คือ มันจะเป็นสแปมในคำ ทักทายหรือว่าการไปมีส่วนร่วมอย่างครับ เราต้องระวังไปทุกกระบวนทุกก้าวย่างค่อยๆไปคลิปนั่นแหละครับ ส่วนมากหลายครับ ไปเอาสติกเกอร์ทักทาย พี่น้องคิดไหมเขาเข้าใจไหมทำไมนะครับที่เขาเป็นสติกเกอร์น่ะคล้ายๆว่า มักง่ายบ่อยากมีส่วนร่วมที่แท้จริง นั่นก็แสดงว่าบ่มีสาระบ่มีความหมายหรือว่าการทักทาย นี่แหละครับ แล้วก็เป็นสแปมทันทีครับ อย่าลืมนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับ การค้นคอมเมนต์ในคลิปเช่นกันครับ คอมเมนต์รัวๆทีๆ หลายบ่ได้ครับเดี๋ยวนี้เขาบอกเลยนะครับเขาต้องเว้นระยะห่างบ่ต้องโดนต้องนานเขาก็ไปทำภารกิจอย่างอื่นอย่างครับ เขาต้องระวังไปทุกกระบวนทุกก้าวย่างค่อยๆไป มันค่อยจะผ่านกฎผ่านเกณฑ์การถูกรับเชิญตั้งค่าเครื่องมือค่อยจะสำเร็จ นั่นเองครับ ก็มีหลายช่องหลายห้องนะครับก็คิดว่ามักง่ายแบบนั้นแบบนี้ แต่ว่าไปคอมเมนต์ด้วยคำทักทายเป็นคำเก่าแบบว่าสวัสดีประมาณนี้นะครับ อันนี้คือผู้กระทำผิดซ้ำแล้วก็รวมไปถึงการ แสดงความแบบนั้น ระบบ Facebook AI เขาตั้งข้อกำหนดมาโดนนานแล้วครับ เขาบ่ให้เลยครับ เพราะว่า เขาบอกว่าถ้าไปมีส่วนร่วมโดยการพี่น้องเห็นเป็นสติกเกอร์ พี่น้องเว้นได้ครับ เว้นเขาก็บ่ต้องทักหรือว่าอาจจะมีคำว่า ต่อติดตามติดตามนั้นนะอย่าลืมติดตามกลับก็เป็นด้วยสติกเกอร์ในห้องไลฟ์สดของหมู่ มันจะเป็นสแปมครับ เพราะว่าเขาจะมองแล้วครับว่า โปรไฟล์ช่องคิดเห็นด้วยสติกเกอร์ พี่น้องหลีกเลี่ยง นะครับ ถ้ามีท่านใดครับคอมเมนต์มาในคลิป